สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ ส 1.2 ป 6/3 นักเรียนจะต้องอธิบายประโยชน์ของการเข้าร่วมในศาสนพิธี พิธีกรรม และกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาตามที่กำหนด และปฏิบัติตนได้ถูกต้อง ส่วนสาระการเรียนรู้ก็คือ เรื่องของศาสนพิธี ในครั้งก่อนเราเรียนในเรื่องที่ 1 ใช่ไหมคะ การอาราธนา แต่ในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ 2 ก็คือพิธีทอดผ้าป่า เราไปทำความรู้จักกับความหมายของการทอดผ้าป่ากันเลยค่ะ พิธีทอดผ้าป่า ความหมายของคำว่าผ้าป่านะคะนักเรียน ผ้าป่าก็คือ ผ้าที่ผู้ถวายนำไปวางพาดไว้บนกิ่งไม้ เพื่อให้พระชักเอาไปเอง โดยไม่กล่าวคำถวายหรือประเคนเหมือนถวายของทั่วไป กริยาที่พระหยิบผ้าไปใช้แบบนั้นนะคะ เรียกว่าชักผ้าป่า ส่วนการทอดผ้าป่าก็คือ การนำผ้าผืนใดผืนหนึ่ง ในไตรจีวร หรือไตรจีวรครบชุดพร้อมเครื่องบริขารอื่นๆ ไปทอดถวายแด่พระสงฆ์นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างภาพนะคะ ในการทอดผ้าป่า นี่แหละค่ะ เป็นการทอดผ้าป่านักเรียนก็คงเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับประวัติความเป็นมาของการทอดผ้าป่านะคะนักเรียน ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ตัวนี้เป็นคำกล่าวถวายผ้าป่านะคะนักเรียน ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ 7 พระภิกษุที่เป็นตัวแทนพระสงฆ์ถือตาลปัตรมาปักชักผ้าบังสุกุลที่องค์ผ้าป่า จากนั้นพระสงฆ์ทั้งหมดสวดอนุโมทนา ประธานพิธีและผู้ร่วมงานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และรับพรเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นักเรียนคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะ และก็ทราบถึงประวัติความเป็นมาของการทอดผ้าป่า และวิธีการปฏิบัติในการทอดผ้าป่าแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปมาเข้าสู่ภาระงานของเราก็คือครูให้นักเรียนนะคะทำใบงานในเรื่องของพิธีทอดผ้าป่า คำชี้แจงของเราก็คือให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาหัวข้อพิธีทอดผ้าป่าในหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 53 ถึง 55 นะคะและตอบคำถามต่อไปนี้ 1. พระภิกษุสงฆ์ในอดีตต้องหาผ้าจีวรจากที่ใดบ้าง ตัวนี้นักเรียนสามารถศึกษาจากคลิปวิดีโอที่คุณครูสอน โดยการดูย้อนหลังได้นะคะนักเรียน 2. ที่พระภิกษุสงฆ์นำมาใช้ทำผ้าจีวรส่วนใหญ่เป็นผ้าประเภทใด 3. ปัจจุบันจีวรของพระภิกษุสงฆ์ได้มาอย่างไรนะคะตัวนี้เป็นการเขียนตอบนะคะ3ข้อ ส่วนข้อที่4นั้นนะคะ ลืมไปนะคะ เขียนตัวนี้เขียนตอบถ้านักเรียนไม่สะดวกที่จะปริ้นออกมาเขียนนะคะนักเรียนสามารถที่จะทำลงในสมุดได้เลยนะคะส่วนใครที่ปริ้นมาเขียนนักเรียนก็ปริ้นเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วให้นำไปติดใส่สมุดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับข้อที่4ให้นักเรียนท่องบทถวายทอดผ้าป่า พร้อมคำแปลนะคะ หน้านะคะ54นะคะจะมีคำถวายนะคะการทอดผ้าป่านะคะ ให้นักเรียนส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะเข้ากลุ่มไลน์ที่คุณครูจะส่งให้กับครูประจำชั้นของนักเรียนนั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้ความรู้เต็มที่แล้วนะคะเกี่ยวกับความเป็นมาของการทอดผ้าป่าและหลักการปฏิบัติในการทอดผ้าป่านะคะนักเรียนหวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะแล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ